ตัดเกรดครับลิเวอร์พูลฟอร์มสวยหรูนะครับ เปิดแอนฟิลด์ถล่มเบรนท์ฟอร์ดที่ถือว่าเป็นของแข็งพอสมควรเลยนะครับ ไป สาม ประตูต่อศูนย์ก็เป็นสกอร์ที่สวยงามเกินคาดนะครับ หลังจากที่ฟอร์มไม่ดีมา สอง นัดที่แล้วนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันเหมือนกันนะฮะ อาจจะเพราะว่าด้วยโหมงานหนักนู่นนั่นนี่นะครับ แต่ก็ไม่ทิ้งไปไหนฮะ กลับมาอย่างแน่นอน แล้วก็จริงๆฟุตบอลก็ดูตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมกับลูตัน เกมกับตูลูสนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ สอง เกมนี้ อ้างอิงก่อนที่จะถึงเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ ด้วยนะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะพอรู้นะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ชนะสวยหรู สามศูนย์ ก็จริง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้ว่าทีมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะครับ ปัญหาหลายด้านมากนะครับ แล้วก็เอาจริงๆมันไม่แปลกเลยที่มันจะเสมอตูลูส อ่า เสมอลูตัน แล้วก็แพ้ตูลูสนะครับ เรามาดู สอง เกมก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ว่าทีมเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือแอนดี้โรเบอร์สันเจ็บนะฮะ คนที่เล่นเกมรุก เล่นเกมรับ balance ได้ดีเนี่ย เจ็บไปนะครับ ลุยดิอาสมีปัญหาส่วนตัวนะครับ นอกสนามเรื่องคุณพ่อคุณแม่ ไม่พร้อมลงสนามนะฮะ โดมินิก โซบอสไลฟอร์ม drop นะครับ แม็กอลิสเตอร์ก็ฟอร์ม drop อีกหนึ่งสาเหตุก็คาดว่าเคอร์ติสโจนก็เจ็บไปแล้วก็โดนแบนไปด้วยนะครับ พอโจนส์ไม่อยู่อย่างที่ผมบอกไป หลายคนไม่เชื่อผมนะ โจนส์ไม่อยู่เราเห็นได้ชัดว่าโซโบ แม็กอลิสเตอร์เล่นได้ยากขึ้นและฟอร์ม drop นะครับ นูนเยสพลาดง่ายๆนะครับ กองหลังนะครับ รั่ว นี่คือปัญหาทั้งหมดนะครับ ในช่วงที่ สองสาม เกมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นนัดลูตันหรือว่านัดตูลูสนะครับ ดังนั้นเกมนี้ชนะ สามศูนย์ เนี่ยถือว่าเกินคาดมาก ย้อนกลับไปเจอนัดลูตันก่อน โจต้าลงแทนดีอาร์สนะครับ ปัญหาตรงนี้คือจุดหนึ่งนะครับ เกมกับลูตันเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเพราะนูนเยสมันไม่คม เพราะโซโบฟอร์ม drop เพราะกองหลังมันรั่ว แต่จริงๆแล้วเจอร์เก้นคล็อปมีส่วนนะครับ ส่วนหลักๆที่พลาดเลยของเกมนี้คือ หนึ่ง ครับ การเล่นของโจต้า และ สอง การเอาโจโกเมสไปยืนเป็นแบ็กซ้าย การเอาโจต้าไปเป็นปีกซ้ายหรือว่าหน้าซ้ายแทนดีอาร์เป็นความผิดพลาดอย่างไร ทั้งที่จริงๆแล้วโจต้าน่าจะเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งอยู่แล้วถ้าดีอาร์ไม่อยู่ การเอาโจต้าไปเล่นเป็นปีกซ้ายแทนดีอาร์นั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิดไม่ใช่เรื่องที่ไม่สมควรครับ แต่การยืนตำแหน่ง ของโจต้ามันต่างกับดีอาร์นะครับ สังเกตได้เลยสังเกตได้เลยนะครับ โจต้าเวลายืนเนี่ย เขาจะยืน อยู่ หุบเข้ามาในนะครับ อยู่หน้ากรอบเขตโทษ ยืนอยู่ใกล้กับดาวินแทบจะเป็นหน้าคู่ บางจังหวะเขายืนอยู่ใกล้กับซาร่ามากกว่าดาวินนูนเยสอีกนะครับ ดังนั้น เมื่อเราเห็นโจต้าลงไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรครับ พอโจต้าหุบเข้าในมาเยอะๆ ไปทับที่กับดาวินบ้าง ไปยืนซ้อนไปยืนติดกับดาวินบ้าง กองหลังของลูตันในเกมนั้น มันไม่ได้ขยับเขยื้อน พื้นที่เยอะครับ มัน shape เกมรับของลูตันไม่ได้โดนโยกไป ไม่ได้โดนโยกไปโยกมา ไม่ได้ เอ่อ เรียกว่าคือเราไม่ได้ทำลายเกมรับ ทำลาย shape เกมรับของกองหลังของลูตัน นะครับ แต่ถ้าเป็นดีอาร์สยืน ดีอาร์สยืนยังไง ดีอาร์สจะยืนสุดเส้นครับ ดีอาร์สยืนยืนริมเส้น เมื่อดีอาร์สริมเส้น ซาร่าริมเส้น นูนเยสอยู่ตรงกลาง มีเคอร์ติสโจนคอยป่วน มีพื้นที่ว่างให้แม็กอลิสเตอร์ได้เล่นบอล มีพื้นที่ว่างให้โซ โซโบได้เล่นบอลเนี่ย shape เกมรับของ คู่แข่งมันจะเสีย นะครับ โยกไปโยกมา ดีอาร์สเดี๋ยวอยู่ซ้าย เดี๋ยวตัดเข้าใน เดี๋ยวอยู่ซ้ายสุด เดี๋ยวตัดเข้าใน shape เกมรับมันเสีย นะครับ มันก็เลยทำให้ทีมเรามีโอกาสมากขึ้น แต่พอโจต้าหุบไปอยู่ข้างในใกล้กับนูนเยส มันกลายเป็นว่า shape เกมรับมันไม่ได้โดนโยกครับ มันมันก็รับแบบนั้นตลอดทั้งเกม นะครับ แล้วยิ่งหนักไปกว่านั้นอีก เมื่อแบ็กซ้ายไม่ใช่ซิมิการ์ด เมื่อแบ็กซ้ายเป็นโจโกเมส เกมรุกทางด้านฝั่งซ้ายก็คือจบเลยครับ พอโจต้าหุบเข้าในแล้วแบ็กซ้ายเป็นโจโกเมส กลายเป็นว่า เกมฝั่งซ้าย เกมรุกของเราทางฝั่งซ้าย ไม่มีอันตรายอะไรใส่ลูตัน นี่ความผิดพลาดของเจอร์เกนคล็อป แล้วก็นั่นแหละครับ ฟอร์ม drop ของโซโบ ลูก ยิงหมูหกของดาวิน ก็ไปกันใหญ่ ก็ไปกันใหญ่นะครับ นี่คือ balance ของเกมที่ ที่เกิดขึ้นในเกมกับ ลูตัน เกมกับตูลูสอย่างเดียวที่ผมโทษเลยก็คือเกมรับครับอ่อนมากกากมาก แทงเป็นหลุดแทงเป็นรั่ว เกมกับตูลูส ก็โทษที่เกมรับเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะ การประสานงานกันในแนวรับ ทีนี้เรามาเข้าเกมนี้ครับเกมกับลูตัน ครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ต่างกันพอสมควรครึ่งหลังเราเล่นดีมากอาจจะเป็นเพราะด้วยความมั่นใจด้วยลูกยิงที่มันปลดล็อกแต่ครึ่งแรกก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาคล้ายๆอย่างที่ผมบอกมานี่แหละ ขาดเคอร์ติสโจนขาดโรเบอร์สัน ขาดดีอาร์สขาดแม็กอลิสเตอร์ ก็เลยกลายเป็นว่าและสี่คนนี้คือคนหลักนะครับคือตัวหลักของทีม ขาด คนที่สำคัญที่ทำหน้าที่ต่างๆไปมันก็ทำให้ balance เกมเนี่ยมันเสียพอสมควร โจต้าหุบเข้าในอีกแล้ว นะโจต้าหุบเข้าในไปแล้ววันนี้นี่ยืนแบบแทบไม่ได้ออกข้างเลย ก็อย่างที่บอกว่า shape เกมรับของเบรนท์ฟอร์ดก็แทบไม่ได้ทำงานโซโบฟอร์ม drop โฟโดโซโบฟอร์ม drop นะครับเอนโดตัดเกมไม่ขาด กักโปเนี่ยวันนี้คือเล่นดีมาก เล่นดีมากนะครับ วิธีในการเล่นของลิเวอร์พูลในวันนี้ก็คือ พยายามที่จะ เล่นบอล direct นะครับเล่นบอล direct แล้วก็ ใช้จังหวะน้อยที่สุด ให้ไปถึงประตูคู่แข่ง ได้ เร็วที่สุดนะครับนี่คือ ความเป็น ลิเวอร์พูลในเกมนี้ซึ่ง ก็ทำได้ดีนะครับผม ประตูแรกเนี่ยก็ต้องลุ้นกันหนักหน่วงเพราะว่าก่อนที่จะได้ประตูแรกเนี่ยนูนเยส ยิงเข้าไปสองลูกแล้วก็ล้ำหน้าทั้งสองลูกซึ่งน่าเสียดายมากนะครับน่าเสียดายมาก ประตูแรกนะครับนูนเยสเนี่ยพิงบอลแล้วก็จ่ายให้กับซาร่าสวยมากๆนะครับ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นนะครับพักครึ่งหลังไป ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตู สองศูนย์ จาก โมฮัมเหม็ดซาร่าที่ ซิมิกาสตักบอล เข้ามาแล้วก็ให้ซาร่า โขบนะครับสวย สองศูนย์ เป็นการใช้จังหวะการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนะครับในเกมนี้แล้วก็โจต้าครับนาทีที่เจ็ดสิบสี่ก็ยิงนะครับมุมกว้างนะครับเข้าไปจากลูกจ่ายของคอสตาซิมิกาสก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่ สวยมากๆนะครับสวยมากๆเกมนี้เอาจริงๆแล้ว เบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสิ่งที่แตกต่างไปจาก สองนัดที่แล้วคือ คือความใจสู้นะครับ คือความอยากเอาชนะ จะเห็นว่ายิงไม่ได้ไม่เป็นไร ยิงไม่เข้าไม่เป็นไร ยิงล้ำหน้าไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ทำต่อไปเรื่อย ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาพูดถึงนักเตะกันบ้าง เบเกอร์วันนี้ก็เซฟลูกสำคัญได้หลายลูกนะครับ ก็อยู่ในมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมนะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ วันนี้ผมว่าเล่นดีนะครับ แม้ว่าคะแนนความสามารถของเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้มีความ เอ่อ มี key pass อะไรต่างๆ แต่ผมว่าในการคุมเกมในแดนกลาง ในการช่วยชะลอเกม เกมทางฝั่งขวาไม่ได้ผิดพลาดอะไรมาก แล้วก็ combination กับซาร่ากับโซโบ มีลูกเปิดที่ ทำอันตรายคู่แข่งได้ วันนี้ผมว่าเป็นวันหนึ่งที่เทรนต์เล่นดีนะครับ มาติปก็มีจังหวะที่ดีนะครับ ฟานไดก็วันนี้ถือว่าดีกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมานะครับ ซิมิกาส มีปัญหาและก็มีข้อ มีข้อดีแล้วก็มีข้อปัญหานะครับ ปัญหาคือเวลาโดนบุกมาซิมิกาสแกเอาไม่ค่อยอยู่ แต่การที่แกเอาไม่ค่อยอยู่เนี่ย มันก็ต้องไปดูนะครับ มันจะบอกว่า แกปล่อยให้หลุดอย่างเดียวก็ไม่ใช่ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็มีกักโปที่ต้องรับผิดชอบด้วย มีเอนโดที่ต้องรับผิดชอบด้วย มีโจต้าเองที่ก็ต้องคอยสกรีนนะครับ มาช่วยก่อนที่จะถึงซิมิการ์ดด้วย แต่ดูโจต้ายืนเป็นไง อย่างที่ผมบอกมันก็คือปัญหาครับ โจต้ายืนหน้ากรอบเขตโทษ แล้วฝั่งซ้ายมันจะให้กักโปไอ้มันจะให้ซิมิการ์ดคอยแบบ โอ้โห ยืนรอคู่แข่งอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับ เกมรับก็ต้องช่วยกัน ต้องช่วยซิมิการ์ดด้วย แต่แน่นอนแหละ เกมรับเขาก็ไม่ได้ดีเมื่อเทียบกับเกมรุก วันนี้โดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับ เกมรุกของซิมิการ์ดนั้นยอดเยี่ยมมาก เริ่มจะกลับมานะ เห็นไหมฮะ เริ่มจะกลับมาแล้ว พอให้เวลาเขาเล่นเยอะๆ ให้ game time เขาเริ่มมาเยอะ ความมั่นใจเริ่มกลับมา ก็วันนี้โชว์สองแอสซิสต์เลยนะครับ กักโปผมว่าวันนี้เล่นดีที่สุดในแดนกลางนะครับ มีลูกจ่ายดีๆเยอะ ลูกที่ recovery บอล แย่งบอลกลับมา ทำให้ทีมได้เปรียบ อาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นคนที่ชะลอเกม ดีเลย์เกม แต่ว่าเออเป็นคนที่ปั้นเกมได้นะครับในเกมนี้ เอนโดยังมีจังหวะที่เข้าพรวดเข้าพลาด เอ่อ ถลำเสียหลักเสียตำแหน่งเสียพื้นที่ยังมีอยู่ สกัดบอลอันตรายไปหน่อยลูกใบแดง คือ อีลูกใบแดงลูกนั้นน่ะ ถ้าใช้มาตรฐานเดียวกันนะ กับลูกที่เคอร์ติสโจนโดนใบแดงในเกมสเปอร์ คือลูกนี้ก็ต้องแดง นะครับ มาตรฐานการตัดสินมันแบบ งงมากนะครับ งงมากนะ โซโบวันนี้เล่นได้ ถือว่าไม่ดีไม่เสีย ไม่ดีไม่เสียนะครับ ก็มีช่วยไล่บอล มีช่วยเชื่อมเกม แต่ก็ drop ไปนิดนึงนะครับ drop ไปนิดนึงนะครับ ดูแล้วแดนกลางเนี่ย คือจะหาว่าผมอวยเคอร์ติสโจนก็ก็ไม่ว่ากันนะแต่รอดูเลย มันเป็นอย่างที่ผมพูดทั้งนั้นแหละที่ผ่านมา รอดูว่าเดี๋ยวโซโบมานะ เดี๋ยวแม็กอลิสเตอร์กลับมานะ และเคอร์ติสโจนกลับมานะ กองกลางมันจะกลับมา คอยดูเชื่อผมนะครับ โจต้าวันนี้ลูกยิงประตูยอดเยี่ยมมากนะครับ แต่วันนี้จังหวะอื่นๆเนี่ยคลุกคลิกคลุกคลิกดูไม่ค่อยเคลียร์ ดูแบบไม่เสียจังหวะเยอะแยะไปหน่อยนะครับ วันนี้ผมผมไม่ค่อยชอบโจต้าเท่าไหร่วันนี้นะครับนูนเยสก็ยอดเยี่ยมเป็นภัยคุกคาม เป็นความอันตรายของฝั่งตรงข้าม อยากให้ยิงประตูได้เยอะกว่านี้ คือส่วนร่วมด้านอื่นๆน่ะยอดเยี่ยมแล้ว ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ มีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าตอนต้นฤดูกาลเยอะมากๆ แทบจะกลายเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกแล้วตอนนี้คือเพื่อนมองเนี่ยเพื่อนไม่ได้มองซาร่าแล้ว ในแดนหน้านะครับ เพื่อนมองหานูนเยสก่อนแล้วนะครับนั้นยอดเยี่ยมครับสำหรับนูนเยสมีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับซาร่าวันนี้ก็ยอดเยี่ยมอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงครึ่งแรกอาจจะเงียบๆไปหน่อย แต่ครึ่งหลังก็โชว์ลูกเปิด ลูกคลึงบอลลูกดึงตัวประกบ สร้างพื้นที่เปิดสเปซให้เพื่อน ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ยอดเยี่ยมของซาร่านะครับ ก็โดยรวมผมว่าเกมนี้น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับลิเวอร์พูลได้มากขึ้นนะครับ ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ แล้วก็เจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่ City of Manchester Stadium หรือว่าที่เอติฮัดนั่นเองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมอ่ะคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็บอกหน่อยแล้วกันว่าใครที่คุณคิดว่าเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับ ส่วนตัววันนี้ผมชอบ ผมชอบนูนเยสนะ แล้วก็ชอบกักโปด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ย สิบ ประตูนะครับ โมซาร่าโห ฟอร์มกระฉูดจริงๆนะ ตอนนี้ซาร่า สิบ ประตู สี่ แอสซิสต์นะครับ ดาร์วินนูนเยส สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์นะฮะโจต้า สี่ ประตู ดีอาร์สาม ประตู กักโป สอง ประตูนะครับ ก็โห โดดเด่นมากๆ โมซาร่า แล้วก็เป็น Man of the Match ถึง สี่ นัดแล้วอ่ะ แกแบบยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเล่นยิ่งเก๋าจริงๆนะครับ อ่ะ เกมนี้ Man of the Match เป็นใคร คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ พูดคุยกันครับกับช่อง ออดี้ แอนฟิลด์ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ